สวัสดีครับผม .A
ผมดอทบี
ครับวันนี้นะครับเราจะมากิจกรรมเปิดหีบว่าเอ้ยเราสองคนมาจาก Dota 2 Shop Thai นะบอกก่อนเนาะแล้วก็
ใช่ จะมาทำอะไร
ทำกิจกรรมเปิดหีบวัดใจ
อ๋อขีบอะไรกันเนี่ย
นะคือ อันนี้คือหีบ Frostivus นะเพิ่งจะมาเลย
เอาใหม่ล่าสุดใช่ไหมเออ
ใช่ครับใหม่ล่าสุดเลยเดี๋ยวเราให้ดูว่าข้างในมีอะไร
มีอะไรมั่งวะ
นะ นี่จะเห็นว่ามีส่วนใหญ่จะเป็นของตัว support
อืมครับ
เนาะ อันนี้เป็นหีบเอาใจคนเล่น support
อืม
เล่นแบบ support ให้หมดเลยเนาะ
อืม
มีแค่ลูน่าเลยนะมั้งที่ไม่ใช่ support นะ
เปิดมากก็
ที่เหลือก็ support กลางๆ
ใช่ support ก็ตัวเปิด
ใช่
อยากได้อะไรบ้างครับเนี่ย
ผมนี่ต้องนี่เลยต้องนี่เลย
อ๋อน่ารักนะครับเออ
นี่คืออยากได้ที่สุดแล้วนะ
ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ต้องได้ดิ
ลองมาดู
ต้องได้ดิเปิดทั้งสี่หีบ
โอเคลองดูครับ
เดี๋ยวอันนี้อันหนึ่ง
ของมีมั้ง อือหือ ก็โอเค
ที่เหลือนี่ถือว่าขยะ
โอ้โหอย่างกันเลย
หวาดก็โอเคหวาดโอเคหวาดพอไหว
เออหวาดสวยอยู่
โอเค
อืม โอเคครับอ่ะเริ่มกันเลยหรือเปล่า
แบบนี้ขอไอก่อน
โอเค
โอเค
โอเคฮะ
มา เริ่มเลยด้วยหีบแรกนะครับผม
ครับผมจัดไป
จัดไป ยุสคีกันเลย
เอาแล้ว
5 4 3 2 1มาแล้วครับ
สามสองหนึ่งมาแล้วครับ
โอ้โห
เอ้ ย หางเซนคิง
ขยม ทั้งนภาแบบ
เออ ป้าป้าป้าครับผม
ป้าเลยอ่ะโอ้โหอันนี้นี่แบบ แรงแท้หมา
เออเจ๋งเจ๋งอันนี้โอเคอยู่
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แรนะเมื่อกี้แรความหายากแบบแรเนาะแร
แลแลแล
อันต่อไปครับผมเรามาดูกัน5 4 3 2 1มาแล้วครับ
สี่ สาม สอง มาแล้วครับ อะไรอ้าย
โอ้ ย
ไม่ติดข้อวานครับผมโอ้
ไม่หวานแล้ว พอแล้ว คุ้มแล้ว
ได้แล้วปักด้วยนะครับ
ได้แล้ว เฮ้ย support ก็ต้องปากดี
เออ
ขอปากเลยอ่ะคราวนี้
อ่ะจัดไป
อีกอันนึงครับ
นะ
5 4 3 2 1มาแล้วครับ
สี่ สาม สอง หนึ่งมาแล้วครับ อะไร
โอ้ยจ่ายหางแตกไปสองอันเลย
เซนกิ้งสองหางครับ ได้เซนกิ้งสองหางแล้วครับโอ้ย
จัดไปขยม
กระยม
คือ
ได้ดีเหมือนเพิ่มสองเท่านะครับ
ตูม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 เลยอ่ะ โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
โอเคครับ
ของหายากนะเนี่ย
สามหีบผ่านไป มาหีบที่สี่ครับ
หีบที่สี่นี่สำคัญนะ เป็นหีบที่สำคัญมากเลยนะ
ครับลองดูสี่
4 3 2 1 มาแล้วครับ
สามสอง หนึ่ง มาแล้ว
โอ้ย
คาถา Keeper of the Light ครับผม อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่
คือ เดี๋ยวกดโอเค นี้ก็ได้เนาะ
ครับ5 4 3 2 1หัวไม่ได้หรือเปล่าหัวไม่ได้หรือเปล่าโอ้
คือเมื่อกี้นี่เซ็งมากอ่ะ โอ้ อะไรวะเนี่ย
ย หัวหลอกนะครับของหัวหลอก มันมาใช้แทนตะเกียงหรือเปล่า จำไม่ผิด
ไม่มีอธิบายครับเปิดต่อต่อเนื่องครับ
อ่ะอย่างต่อเนื่องครับผม 4 3
จะหลับฝันดีหรือเปล่าคืนนี้
2 1หัวไม่ได้หรือเปล่า
มาหัวไม่เด่น
หัวไม่ได้หรือเปล่าโอ้ย ไม่ได้เข้านะครับโอ้อันนี้สวยอยู่นะ
ก็ยังดีก็ยังดี ก็ยังดี คือมีน้ำตานี่ไหลตอนนี้ไหลแบบ
โอ้
โอ๊
ย
ย
ของซ้ำอีกแล้ว
What the fuck
นี่อะไรมันเนี่ย หีบที่8นะครับเลขสวย เลข infinity ของจริงนะครับผม
ไม่ไหวแล้วอะ รับไม่ไหวแล้วอะ
หัวไม่ได้หรือเปล่าอัน ที่8
โอ้ my god
อะไรวะเนี่ย
What the fuck
อ้าวใช่ไหมเนี่ย
ขายได้เท่าไหร่กำไรก็หมดแล้ววันเนี้ยเปิดหีบเนี่ย
อยู่ที่9เลขสวยครับผม มันต้องหัวไม่เต้นแน่เลยเนี่ยอันนี้เนี่ย
คืองานนี้คุ้มหรือเปล่าวะเนี่ยเปิดหีบเนี่ย
โอ้
โอ้
ย
ย
ไม่ได้เข้าวันครับโอเค
นี่ก็เช็คยังดียังดี
โอเค เจ๋งเจ๋ง
หัวไม่ได้เถอะนะขอร้องเลยนะ อันสุดท้ายละเปิดมา10 อัน
ได้อะไรอะไร special rare หรือเปล่า โอ้
โอ้ยไอ้ใบ
ยไม่จะเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยนี่มึงไป โอ้ คือไม่
อะไรเนี่ย
What the fuck ก็จบไปแบบไม่
จบแบบเซ็งๆนะครับผม
คือไม่อยากอะไรนะแต่จบแบบ
กี่ใบแล้วเนี่ย 4-5 ใบอ่ะ
What the fuck ซื้อมาเปิดอีกแม่ง
อ่ะเดี๋ยวเข้าหลัง
เดี๋ยวเขาหน้ามาเปิดกันใหม่นะครับผมก็
เดี๋ยวมาเปิด
เห็นแล้วนะครับว่าเปิดแล้วแม่ง
เรียกกันไหน
คือ ก็ใครมีลูกมีหลานนะครับก็ระวังกันเอาไว้นะครับสำหรับหีบนี้
ถ้าอยาก